เคยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นหมอบ้างไหมคะ หรือว่าไม่ได้อยู่ในความคิด
ไม่ไม่มีอะไรไม่ได้อยู่ในความคิดเลยครับ <laughs> จริงๆคือจริงๆเนี่ยของผมเนี่ย เอ่อมันมันยากนิดนึงตรงที่เรารู้ตั้งแต่เด็ก ว่าเราอะต้องทำอะไรนึกออกไหมฮะคือคือพอมีธุรกิจที่บ้านเนี่ยเราก็ถูกปลูกฝังมาว่าโอเคเดี๋ยวมาช่วยกันทำงานเนาะเพราะตอนนี้ธุรกิจเวลามันเริ่มโตฮะมันต้องมีคนที่มาช่วยดูแลมันเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ถูกสอนมาแบบนั้นอะเรารู้อยู่แล้วว่าโตมาเราต้องมามาสานต่อธุรกิจครอบครัวครับ
ถ้าเราจะใช้คำนี้กับคุณพีทได้ไหมคะว่าคุณพีทถูก grooming มา เพื่อ ให้สานต่อธุรกิจของครอบครัว เราเคยมีความรู้สึกแม้แต่สักนิดนึงไหมคะว่า ตรงนี้มันไม่ใช่สำหรับเราเราไม่น่าจะทำได้
ผมว่า ไม่เคยนะจริงๆไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยอะค่ะ
ใช่ครับคือผมคิดว่ามันเป็นพื้นที่ของเรามากกว่าผมต้องบอกอย่างนี้ว่า เจ้าหน้าที่อะครับ หรือสตาฟที่โรงพยาบาลหลายๆคนน่ะเห็นผมมาตั้งแต่เด็ก
อุ้ย
นึกนึกออกไหมครับคือคือผมคิดว่า ตอนที่มาทำงานเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าที่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราแต่มันเป็นที่ของเราเพราะเราคุ้นเคยใช่ครับแต่ว่ามันก็มีความกดดัน
เหมือนบ้านเลยใช่ไหมคะ
หลายๆอย่างนะหลายๆอย่างผมคิดว่าเป็นทุกธุรกิจคือ คือเมื่อรุ่นพ่อกับรุ่นแม่สร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่มาแล้วอะฮะ เราต้องมาสานต่อเนาะมันมันไม่ใช่ได้มา แบบ ไม่มีต้นทุนอะเข้าใจผมไหมฮะ
อืม
คือคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราในรุ่นต่อมาคือเราก็ต้องรักษามันไว้ให้ได้
แล้วทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม
และทำให้มันโตต่อถูกครับ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ